มันอัพราคาน่าดูเลย
แก้วอะไรวะบูติก ร้านของฝาก แก้วบูติกอยู่ใน เมืองกาญจนบุรี แก้วบูติกของฝาก แก้วบูติกของฝาก เอาไปฝาก แก้วบูติกของฝาก
ก็มันเรียนเนาะแล้วก็ เปิดร้านขาย
แก้วบูติกของฝาก
ทีละนิด
กาญจนบุรี เดินทางกลับแล้วเทศกาลแก้วบูติก ไม่เข้าแล้วนะห้องน้ำไปเลยเนาะ
อืม กลับบ้านเรา
4 โมง
พอแล้ว
15 นาที
กลับบ้านแล้ว พอแล้ว
อร่อยไหมต้องกินสักชิ้น
ต้องขอเลยเหรอ
กินเลย
ต้องถอดฟันไม่เคี้ยวจะติดฟันอยู่ อีก3 กลอีก3 กม. อืม อืม อืม
เขาสร้างมูลค่าน่าดู
อืม
มันเยอะมันเยอะ
อยู่ไหนก็ไม่รู้นะ อยู่ด้วยอยู่หาย อยู่หลบตรงนี้
เอาหน่อยดิมือ
มันเข้าไปหยิบไม่ได้มันไปสู่ตรงนู้นเลย
โอ้เหนียว
ไม้
เออน้ำแข็งใส่แล้ว
กลับบ้านแล้ว ไม่รู้แข็งแล้วกลับบ้าน พอพอพอเบอเบอเบอ เรา
ก็ จะมีทางขึ้นมอเตอร์เวย์นะ M81 ทางขึ้นมอเตอร์เวย์ M81 แถวไอ้ เมืองกาญ มอเตอร์เวย์ M81 ซ้าย1 กิโล ทางออก800 เมตร ซ้าย นครปฐมกรุงเทพไปซ้ายซ้าย กับมอเตอร์เวย์แล้ว15 นาที 12 3 45 3 โมงกว่าแล้ว
3 โมงอ่ะ
ก็เนี่ย15 35 3 โมงครึ่งแล้วเนี่ย
เออ โอเค มาแล้ว
3 โมงครึ่งแล้ว ถ้าตรงไปก็พนมทวน แต่เราจะไปทางนครปฐมกรุงเทพก็คือมอเตอร์เวย์สาย 81 นะครับ ออกจากการก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ช่วงนี้เขาให้วิ่งฟรีนะครับ ช่วงนี้ให้วิ่งฟรี ช่วงนี้วิ่งฟรี โอ้ป้ายมาขึ้นหลักร้อยตรงนี้เลย ก็ขึ้นจากบางใหญ่มาเลยนะครับ จากบางใหญ่มาลงที่กาญจนบุรีเลย
โอ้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  ออกขวด
เป็นคอขวดเพื่อที่จะเข้า มอเตอร์เวย์ เอ๊ะคันนี้เมื่อเช้าเราก็มาคันเนี้ย BYD จำได้สีนี้เลย สีนี้ ยี่ห้อนี้อ่ะ BYD แสดงว่าคนเขาก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วเนี่ย ต่อไปถ้าก็เปิดเป็นทางการนะ คนที่จะมาเที่ยว แถว กาญจนบุรีเขาก็ใช้เส้นทางนี้เยอะ รถคงติดกันน่าดูเลยละทีเนี้ย ไม่มียังไม่มีข้าวเย็นเลยมีแกงอยู่อันนึงเมื่อวานเนี่ย ต้องเอาแกง
นี่เอามาด้วยเนี่ยเน่าเนี่ย
เน่าแล้วเหรอ
ไม่รู้เน่าหรือเปล่าเนี่ย
เราน่าจะใส่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ลืม
พวกนั้นบอกจะจอดกินจอดกิน ก็ไม่จอด
เดี๋ยววันหลังต้องแกง ไปหาซื้อแกงเพราะในหมู่บ้านไม่มีใครขาย ก็มีเจ้าหนึ่งหน้าเซเว่นมันจะขายเปล่าไม่แดงนะ ก็น่าจะขายอยู่ตอนนั้นไปซื้อหน้าเซเว่นอุ่นข้าวกิน
ไม่ออกมากินแล้วใช่ไหม
ไม่ออกมาแล้ว
เออ ไปเลยไปเลย
เอาไปนอนพักผ่อน
อยากซื้อธรรมดาผัดกะเพราไข่ดาวอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ทำไมชอบกินแต่ผัดกะเพราไข่ดาวกินอย่างอื่นบ้างสิ
เออ
มาอย่างนี้มันเบื่อมันมา
กินอย่างอื่นบ้างอาหารมาทางนี้ก็กินทางนี้บ้างกะเพราไข่ดาวมี
อ่ะ
กินอะไรอ่ะ
ที่ไหนก็มีขาย ก็กิน
ซกเล็ก
เนี่ยเหรอ
กินซกเล็กกินตำอย่างอื่นบ้างต
บ้า
กินเนี่ยกะเพราไข่ดาวก็กินได้แล้วอร่อยแล้ว
ำกินปลากินอะไรบ้างแถวนี้มาทางนี้ก็กินบ้างโอ้โหติดยาวเลยเนี่ยเป็นอะไรนะเนี่ยตายหนุน โอ้โห พี่น้องเอ้ย
เอ้าไหนบอกว่า
มอเตอร์เวย์ก็ติดพี่น้องเอ้ยนู่นน่ะดูดิเห็นไหม ท้ายแถวยาวยันนู่นเลยเป็นอะไรเนาะนี่เนาะ
เอ้า
ทำไมติดอะไรกันนะ
ทำไมอ่ะ เขากลับกันแล้วเหรอ
เอาก็คนเขาก็เริ่มกลับกันแล้วเนี่ยคนก็เริ่มกลับคนก็มาขึ้นนี้กลับเพื่อจะเข้ากรุงเทพไงพวกนี้บางคนก็ทำงานแล้วนะกลับไปพักผ่อนเห็นไหม
ตายแล้วถึงว่ากี่โมง
เนี่ยเพื่อกลับไปพักผ่อนกันเนี่ยเป็นไงยาวเลยทีเนี้ย ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อนะครับเนี่ยขนาดว่า ช่วงเทศกาล ถ้าเปิดเป็นทางการเนี่ยโอ้โหตรงนี้น่าจะติดกันน่าดูเลยแหละตรงเนี้ย เข้ากาญจนบุรี ด่าน ติดกันยาวเลยเพราะว่า คนเข้ากรุงเทพไปเพชรเกษมไปบางใหญ่ไปแคราย ไปบางบอน ไปทางไหนเขาก็
เอาแกงขึ้นมากินเลยดีกว่า
มันก็สะดวกสบายมาทางนี้มันใกล้ดีมันอันนี้ดีไง
เราไม่มี ซื้ออย่างไม่เห็นขนม
มันก็เลยทำให้แบบคนมาใช้เยอะพอมาใช้เยอะปุ๊บก็ติดกันทีเนี้ย ก็เอา ให้รู้ว่าขนาดมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีรถก็ยังติดนะครับ ออกจากการไปซื้อของฝากที่ร้านแก้วบูติก ตรงในเมืองกาญนี่แหละ พอขึ้นมาปุ๊บจะขึ้นตรงมอเตอร์เวย์เนี่ยก็ติด ใครบอกว่าไม่ติด
อืม ซื้อเอาขนมหม้อแกงกลับบ้านแล้ว ขนมหม้อแกง 160 บาท
จำได้ไหมปีไหนที่เราไป เที่ยวเกาะช้างอ่ะ สงกรานต์อย่างนี้แหละขากลับขึ้นเรือโอ้โห
อืม
อาจจะมีตรงนั้นแล้วมันอาจจะตรวจหรือเปล่า อาจจะมีเจ้าหน้าที่เขาตรวจผมว่านะน่าจะมีด่านตรวจแต่มันคงไม่ติดอย่างนี้หรอกก็กลัวว่าพวกเมา คนเมาอะไรเงี้ย แต่ก็ดีนะเป็นการป้องกันกลัวเกิดอุบัติเหตุคุณเมาคุณขับรถไปนี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ รถชะลอเพราะบางคนกลับถือว่าไม่มีด่านตรวจอะไรเงี้ยกินเหล้ากินอะไรกันนะมันก็ ลดอุบัติเหตุคุณไป เกิดอุบัติเหตุบนทางก็เสร็จเลยเขาก็คงป้องกันนั่นแหละ ผมว่าก็ดีนะดีก็เห็นใจเขา แต่นั้นไทยที่รถติดก็ต้องทนชะลอนิดนึงเพราะว่าก็ต้องเห็นใจเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาอะ รถติดมอเตอร์เวย์ กาญจนบุรีบางใหญ่ ขึ้นตรงออกจากเมืองกาญจนบุรีนะฮะ ตรงท่ามะกา ระยะทางจากบางใหญ่มากาญจนบุรีก็ ตีไป70หรือ80กว่าโลนั่นแหละครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่พอขึ้นมาปุ๊บก็ติดแล้ว ก็ใช้ทุนในการสร้างก็เยอะอยู่นะ ไม่ใช่น้อยนะ เยอะอยู่ โอ้คันนี้เขา โอ้วิวไว้ ติดอันนี้เลย ก็เป็นการป้องกัน คนที่เข้ากรุงเทพเวลาเข้ากรุงเทพว่าคุณกินเหล้ากินยาเปล่า